เปิดบริษัททั้งทีแต่กลับต้องเสียภาษีเกินความจำเป็น โดยที่ไม่รู้ว่าจะต้องเสียภาษีอะไรบ้าง อย่าปล่อยให้ความไม่รู้ทำให้เราต้องเสียภาษีเกินความจำเป็น มาดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแกงโฮบัญชีค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ เริ่มการเปิดธุรกิจด้วยความฝันและความมีไฟ แต่กลับต้องสะดุดกับเรื่องยิบย่อยอย่างเช่นเรื่องภาษีนะคะ แต่อย่าลืมว่าเรื่องภาษีก็เป็นเรื่องที่สำคัญและหัวใจหลักของการดำเนินธุรกิจค่ะสำหรับหลายคนนะคะที่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีเสียภาษีอะไรบ้างหลังจากที่เราเปิดธุรกิจสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดภาษีพื้นฐาน 5 ภาษีพื้นฐานด้วยกัน ว่าการดำเนินธุรกิจนั้นมีภาษีอะไรบ้าง เราจะมาอธิบายด้วยความเข้าใจง่าย ๆ ค่ะสำหรับการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัด ก็จะมี 5 ภาษีพื้นฐานสำหรับการจดเป็นนิติบุคคลค่ะ เรามาเริ่มภาษีตัวที่ 1 เลยค่ะ 1 ค่ะ ภาษีนิติบุคคลนะคะ ภาษีนิติบุคคลนั้นก็คือจะมีการเรียกเก็บจากกำไรสุทธิที่มีการยื่นแบบภงด50 เข้ามาค่ะ และจะมีการยื่นประมาณการก็คือภงด51 ค่ะสำหรับภาษีนิติบุคคลนั้น ในกรณีที่เป็น SME ก็คือทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้าน และรายได้ในรอบบัญชีไม่เกิน 30 ล้าน จะมีภาษีนิติบุคคลอยู่ในเรทของขั้นบันไดนะคะ ซึ่งกำไรสุทธิของ 300,000 บาทแรกจะมีการยกเว้นภาษี ส่วนที่เกิน 300,000 ถึง 3 ล้านจะมีการเสียภาษีอยู่ที่ 15% แล้วส่วนที่เกิน 3 ล้านจะเสียภาษี 20% ค่ะสำหรับพี่ใหญ่อย่างบริษัทมหาชนจำกัดนะคะ จะมีการเรียกเก็บภาษีนิติบุคคล จากกำไรสุทธิตั้งแต่บาทแรกในอัตราภาษีคงที่อยู่ที่ 20% ค่ะ 2 ค่ะ คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นจะมีสำหรับธุรกิจที่มีผลประกอบการรายได้ในรอบบัญชีคือ 1.8 ล้านต่อปี จะต้องมีการจดภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งปัจจุบันนั้นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับประเทศไทยอยู่ที่ 7% นะคะ การที่เราเป็นผู้ประกอบการจดภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น เราต้องมีการยื่นแบบภพ30 ในแต่ละเดือนด้วยนะคะ 3. ภาษีหักหน้าที่จ่าย ภาษีหักหน้าที่จ่ายนั้นจะเกิดก็ต่อเมื่อบริษัทมีการจ้างทำของ หรือมีการจ่ายค่าเช่าหรือค่าจ้างบริการต่างๆนะคะ จะมีการเรียกเก็บหักหน้าที่จ่ายไว้ล่วงหน้าแล้วนำส่งให้หน่วยงานกรมสรรพากร อย่างเช่น ค่าขนส่งจะหักที่ 1% ค่าจ้างบริการหรือค่าจ้างทำของอยู่ที่ 3% ค่าเช่า 5% ส่วนเงินปันผลที่แบ่งให้ผู้ถือหุ้นจะหักอยู่ที่ 10% ค่ะ 4. ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะสำหรับภาษีธุรกิจเฉพาะนั้นจะเกิดบางกิจการอย่างเช่นกิจการธนาคารบริษัทเยี่ยงธนาคารบริษัทประกันภัยหรือบริษัทที่ขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อเก็งกำไรค่ะสำหรับกิจการใดๆนะคะที่ไม่ได้ประกอบกิจการเกี่ยวกับธุรกิจเหล่านี้ก็ไม่ต้องมีการยื่นเสียภาษีค่ะ 5. ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและภาษีป้ายค่ะซึ่งภาษี2ตัวนี้นะคะอาจจะถูกมองข้ามไปเพราะไม่ได้ถูกเรียกเก็บจากหน่วยงานกรมสรรพากรโดยตรงแต่จะถูกจัดเก็บจากหน่วยงานปกครองท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นอบต.หรือเทศบาลค่ะสำหรับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นนะคะจะถูกประเมินเป็นรายปีจากลักษณะการใช้ประโยชน์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะอย่างเช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นถ้าเป็นในการประกอบพาณิชยกรรมอาจจะมีการถูกประเมินในอัตราที่สูงกว่าลักษณะการทั่วไปค่ะสำหรับภาษีป้ายค่ะก็คือเป็นป้ายที่เราติดหน้าบริษัทที่มีชื่อห้างร้านหรือป้ายโฆษณานะคะซึ่งตรงนี้จะคำนวณจากตัวอักษรและขนาดของป้ายสำหรับป้ายไหนที่มีโลโก้และมีภาษาอังกฤษประกอบด้วยอาจจะมีการคำนวณภาษีในอัตราเรทที่สูงกว่าค่ะสำหรับ2ภาษีนี้นะคะอาจจะดูเป็นภาษีที่เล็กน้อยนะคะแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยอาจจะกลายเป็นภาระที่สะสมโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะสำหรับการยื่นภาษีของบริษัทนะคะไม่ได้มีการยื่นแค่ปีละ1ครั้งนะคะเราจะต้องรู้รอบในการยื่นภาษีในแต่ละแบบและรวมถึงการใช้แบบฟอร์มในการยื่นภาษีด้วยค่ะอย่างเช่นภาษีนิติบุคคลหรือเรียกว่าภงด50จะต้องยื่นภายใน150วันหลังจากสิ้นรอบบัญชีภงด51ก็คือเป็นการยื่นภาษีประมาณการครึ่งปีจะต้องยื่นภายใน2เดือนของครึ่งปีแรกอย่างเช่นรอบบัญชีของเราจะปิดงบทุก31ธันวาคมของทุกปีดังนั้นครึ่งปีก็คือ30มิถุนายนดังนั้นการยื่นแบบภงด51ก็คือต้องยื่นภายใน31สิงหาคมค่ะสำหรับภงด3และภงด53เป็นการยื่นรายงานหักหน้าที่จ่ายนะคะอย่างเช่นถ้าบริษัทเรามีการจ้างทำของหรือค่าจ้างบริการหรือจ่ายค่าเช่าจะต้องมีการยื่นแบบตัวนี้ในทุกเดือนค่ะสำหรับกิจการที่จดภาษีมูลค่าเพิ่มต้องมีการยื่นแบบภพ30ในทุกเดือนส่วนภงด1คือการยื่นรายงานของเงินเดือนของค่าจ้างลูกจ้างนะคะต้องมีการยื่นในทุกเดือนเหมือนกันสำหรับการยื่นภาษีนะคะถ้าเรามีการยื่นเกินกำหนดหรือมีการยื่นล่าช้านะคะเราอาจจะถูกปรับและเบี้ยปรับเงินเพิ่มซึ่งเบี้ยปรับเงินเพิ่มนั้นจะคำนวณจากภาษีที่ต้องชำระคูณ 1.5% ต่อเดือนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็น 5 ภาษีพื้นฐานที่กิจการจะต้องมีการทำความเข้าใจและมีการปฏิบัติตัวอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะไม่ได้มีการสะสมหรือการเสียภาษีเกินที่ความจำเป็นค่ะและช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะเสียต้นทุนในระยะยาวด้วยค่ะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เริ่มต้นธุรกิจแล้วยังงงว่า ภาษีในธุรกิจนั้นจะมีภาษีตัวไหนบ้าง เราเพิ่งสรุปภาษีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคือภาษีพื้นฐาน 5 ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีนิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีหักที่จ่าย รวมถึงภาษีป้าย และภาษีที่ดินค่ะสำหรับใครนะคะที่เริ่มธุรกิจแล้วเคยมีประสบการณ์ว่าการเริ่มจ่ายภาษีนั้นต้องเริ่มแบบไหนแชร์ในคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณบริหารธุรกิจได้อย่างราบรื่นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ